ชายคนหนึ่งหยิบปืนพกออกมาจากเสื้อ เล็งไปที่บีเวอร์ใต้น้ำเหนี่ยวไกปืน พลังอันน่าทึ่งส่งฝ่ายตรงข้ามไปสวรรค์ทันที เพื่อรักษาความไหลลื่นของลำธารจึงยัดระเบิดไว้ใต้เขื่อนบีเวอร์ เมื่อถูกจุดระเบิด น้ำกระจายไปทั่ว นี่แหละคือชีวิตในภูเขาที่เข้มข้นและ hardcore ในเทือกเขาซอทูธรัฐไอดาโฮ ระดับความสูงถึง 10,000 ฟุต เป็นหนึ่งในสถานที่ที่กันดารที่สุดในอเมริกาเหนือ แฮร์รี่และคิดกำลังทำงานให้เจ้าของฟาร์มปศุสัตว์ ตอนนี้มีการแจ้งเตือนพายุหิมะ พวกเขาต้องต้อนฝูงวัวลงจากภูเขาก่อนที่หิมะจะปิดเส้นทาง จนถึงตอนนี้ พวกเขาต้อนวัวได้สำเร็จแล้ว 200 ตัว ยังเหลืออีก 3 ตัวที่ยังหาไม่เจอ ถ้าไม่ตามกลับมา ค่าจ้างของพวกเขาก็จะลดลงอย่างมาก สภาพอากาศกำลังแย่ลง พวกเขาเหลือเวลาไม่มากแล้ว ทั้งสองจึงตัดสินใจแยกกันทำงาน แฮร์รี่ไปยังที่ที่ฝูงวัวมักจะกินหญ้า ส่วนคิดไปตรวจดูที่ลำธารในหุบเขา อาจมีวัวไปดื่มน้ำที่นั่น ไม่นานก็พบรอยกีบสดใหม่บนหิมะ การค้นพบนี้ช่วยเพิ่มกำลังใจอย่างมาก พวกเขาติดตามรอยกีบไป และในที่สุดก็พบวัวดำตัวหนึ่งกำลังวิ่งอยู่ คีดกำลังไล่ตามอยู่ข้างหลัง การต้อนวัวตัวเดียวเป็นเรื่องยากมาก พวกมันไม่เหมือนฝูงวัวที่จะมีพฤติกรรมตามกัน และวัวตัวนี้ก็แค่อยากหนีไป ขณะที่คีดกำลังจนปัญญา แฮร์รี่ก็เข้ามา พร้อมกับสุนัขเลี้ยงแกะสองตัว ด้วยความร่วมมือของทีม วัวตัวนั้นถูกต้อนมาที่รถพ่วง ตอนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญแล้ว แฮร์รี่มองหาโอกาส แล้วจับคอวัวไว้ได้ คีดก็ต่อยเข้าไปหนึ่งหมัด ทั้งสองคนดึงกันไปมา วัวดำจึงต้องขึ้นรถอย่างว่าง่าย แฮร์รี่รีบปิดประตูทันที จากนั้นเริ่มหาวัวอีกสองตัว ลมเริ่มพัดบนเนินเขา หิมะตกลงมา พวกเขายิ่งเร่งรีบมากขึ้น วัวหนึ่งตัวมีมูลค่า 4,000 ดอลลาร์ พวกเขาไม่สามารถยอมรับการสูญเสียนี้ได้ แต่ฟ้าก็ไม่เป็นใจ ทั้งสองเห็นซากอยู่ใต้ต้นไม้ ร่างกายถูกกินจนหมดแล้ว จากลักษณะแล้วน่าจะเป็นวัว ทั้งสองรู้สึกเสียใจมาก แต่ไม่มีเวลาที่จะเศร้า ต้องหาตัวสุดท้ายต่อไป โชคดีที่ฟ้ายังมีเมตตา การค้นหาครั้งนี้ทำให้พวกเขาเจอจนได้ เห็นวัวตัวหนึ่งกำลังตกใจกลัวสุดขีด จู่ๆก็มีชายขี่ม้ากระโดดออกมาไล่ตามมันอย่างไม่ลดละ ต้องบอกเลยว่าวัวพี่นี่อารมณ์ร้อนมาก เขามีเขาวัวที่ไม่ธรรมดา วัวตัวนั้นหลอกล่อแล้วเลือกที่จะหนีอีกครั้ง แต่สองพี่น้องไม่ให้โอกาสมันหนีไปได้ พวกเขาสามารถใช้เชือกคล้องวัวตัวนั้นได้สำเร็จ แล้วค่อยๆนำมันไปยังรถลากทีละขั้นตอน แม้ว่าจะเสียวัวไปตัวหนึ่ง แต่ผลลัพธ์ก็ยังน่าพอใจ พวกเขาสามารถไปรับค่าตอบแทนได้ เวลาผ่านไป แฮร์รี่และคิดเตรียมที่จะฝึกม้าพันธุ์ดีอายุ 3 ปี เพื่อเตรียมเงินสำหรับเปิดฟาร์มของตัวเอง นอกจากดูแลฟาร์มแล้ว พวกเขายังมีหน้าที่ขนส่งสินค้า และม้าตัวเล็กนี้เป็นคำสั่งซื้อจากนักล่าในป่า แต่การฝึกม้าไม่ใช่เรื่องง่าย ก่อนอื่นต้องคล้องเชือกที่คอม้าก่อน เนื่องจากไม่เคยมีใครขี่มันมาก่อน มันจึงแสดงท่าทีต่อต้านเล็กน้อย แฮร์รี่เป็นผู้ฝึกสัตว์ที่มีประสบการณ์สูง เขามองหาจังหวะที่เหมาะสม แล้วคล้องเชือกเข้าที่คอม้าได้ทันที ม้าก็สงบลงในทันทีเช่นกัน มันจ้องมองแฮร์รี่ด้วยสายตาแน่วแน่ ในช่วงเวลานี้ห้ามหลบสายตาเด็ดขาด หากแสดงความกลัวออกมา ม้าจะเริ่มดิ้นทันที ในเมื่อมันมีสายเลือดที่ดื้อรั้นอยู่ในตัว รอจนกว่าจะเชื่อง แฮร์รี่สวมอานม้าให้มัน น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน ทำให้มันไม่คุ้นเคย เริ่มดิ้นรนไม่หยุด แฮร์รี่ปล่อยให้มันระบายอารมณ์เต็มที่ หลังจากที่มันสงบลงเขาก็ให้กอดแสดงความรัก จากนั้นก็ขึ้นขี่ม้า ให้มันคุ้นเคยกับการถูกขี่ จากการเดินช้าๆไปจนถึงการวิ่งเหยาะๆ แฮร์รี่ฝึกฝนอย่างมีจังหวะและอดทน จนค่อยๆ ปรับตัวได้ จากนั้นก็ต้องไปเรียนบทต่อไปในธรรมชาติ คีบเดินนำหน้าเพื่อเป็นผู้นำทาง รู้สึกว่าม้าตัวนี้เชื่อฟังมาก เขาจึงส่งบังเหียนคืนให้แฮร์รี่ เมื่อได้รับคำสั่ง ม้าก็เริ่มเร่งความเร็ว ไม่กี่นาทีต่อมาก็เข้าสู่จังหวะที่เหมาะสม วิ่งไปให้สุดกำลัง สมกับเป็นม้าที่มีสายเลือดสูงส่ง ความเร็วในการวิ่งช่างน่าทึ่งจริงๆ แฮร์รี่หยุดมันไว้ แต่ม้ากลับไม่มีอาการหอบเลยแม้แต่น้อย พรุ่งนี้ทั้งสองจะเดินทางไปยังภูเขาลึกเพื่อเผชิญหน้า กระบวนการนี้จะใช้เวลา2 วัน ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดคือการเอาชนะภูมิประเทศที่ยากลำบาก รวมถึงแม่น้ำด้วย เพื่อให้ม้าตัวใหม่ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมล่วงหน้า พวกเขามาถึงลำธารเพื่อเตรียมฝึกซ้อม แต่ม้ากลัวน้ำโดยธรรมชาติ เห็นได้ชัดว่ามันตกใจกลัว แฮร์รี่คอยให้กำลังใจและกระตุ้นมันตลอดเวลา ม้าจึงรวบรวมความกล้าลองเดินไปกลางลำธาร แต่ก็ลังเลขึ้นมา แต่หลังจากนั้นไม่นานก็เดินข้ามไปได้ การแสดงนี้เกินความคาดหมายของทั้งสองคนมาก จนรู้สึกเสียดายที่จะขายม้าตัวนี้ แต่การซื้อขายนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำ นี่ก็เป็นโอกาสดีที่พวกเขาจะสร้างชื่อเสียง เช้าวันรุ่งขึ้น แฮร์รี่ก็เริ่มซ่อมแซมเกือกม้า เตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งต่อไป แต่ม้าตัวนี้ยังเด็กอยู่ ยังไม่ค่อยชินกับการซ่อมเกือก เกือกม้าทำจากเคราตินชั้นหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนประกอบเดียวกับเล็บของมนุษย์ เมื่อซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อย ก็จะติดตั้งเกือกเหล็กครึ่งนิ้ว สามารถปกป้องกีบม้าให้เดินบนทางภูเขาได้อย่างคล่องแคล่ว เนื่องจากกีบม้าไม่มีเส้นประสาท จึงไม่รู้สึกเจ็บปวดไม่ว่าจะถูกกระแทกอย่างไร ตอนนี้พวกเขาสามารถเก็บของได้แล้ว แพ็คสินค้าที่ลูกค้าซื้อทั้งหมด แยกผูกไว้บนหลังม้าสองตัว แล้วขี่ม้าคนละตัว พาสุนัขเลี้ยงแกะสองตัวไปด้วย ขบวนใหญ่ก็ออกเดินทางอย่างยิ่งใหญ่ บนภูเขามีกวางมูสอยู่สองสามตัว เห็นว่าพี่น้องแฮร์รี่ไม่ได้ใส่ใจเลย คงเพราะพวกเขาไม่ได้รู้สึกถึงอันตราย วันนี้อากาศแจ่มใสมาก ไม่เพียงแต่หาเงินได้ ยังได้เพลิดเพลิน ทิวทัศน์ระหว่างทางทำให้ทั้งสองอารมณ์ดีขึ้น ตอนนี้บนภูเขายังไม่มีหิมะสม ม้าก็เดินได้สะดวกขึ้น ข้างหน้าพวกเขาเจอทางลาดลง ด้านบนยังมีหิมะตกค้างอยู่บ้าง ระหว่างทางม้าตัวหนึ่งลื่น เกือบล้มลง ทั้งสองหยุดลง หลังจากปลอบม้าและผูกสัมภาระให้แน่นแล้วก็ออกเดินทางต่อ แต่ภัยอันตรายที่ใหญ่กว่ายังรอพวกเขาอยู่ ข้างหน้ามีแม่น้ำลึกขวางทาง การข้ามแม่น้ำในสภาพอากาศหนาวเย็นเป็นเรื่องเสี่ยงมาก แต่เมื่อยิงธนูแล้วจะหันหลังกลับไม่ได้ ก่อนออกเดินทางต้องทำการป้องกันบางอย่าง หากิ่งไม้แห้งมาทำเป็นแพชั่วคราว มัดเสบียงไว้ด้านบน ให้แฮร์รี่นำทางไปข้างหน้า เขาขี่ม้าเดินไปทีละก้าวสู่เขตน้ำลึก น้ำเกือบจะท่วมถึงคอม้าแล้ว ทำให้เขาตกใจกลัว ม้าร้องเสียงดังและเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ภายใต้การนำของแฮร์รี่พวกเขาข้ามไปถึงฝั่งสำเร็จ จากนั้นใช้แพไม้ส่งเสบียงข้ามไป สุดท้ายถึงคิวของคีบ เขาจูงม้าสองตัวข้ามไปอย่างระมัดระวัง จัดเตรียมเสบียงใหม่ให้เรียบร้อย กองกำลังหลักเดินทางต่อ ตอนนี้เหลือระยะทางเพียง4 ไมล์ถึงจุดหมาย หลังจากเดินทางมาได้สักพัก ในที่สุดก็พบค่ายล่าสัตว์ก่อนค่ำ พร้อมนำเสบียง 400 ปอนด์และม้าหนุ่มตัวนี้มาด้วย ลูกค้าพอใจกับสิ่งนี้มาก ทั้งสองฝ่ายตกลงซื้อขายกันในราคา 2,500 ดอลลาร์ ใกล้จะถึงเป้าหมายในการซื้อฝูงวัวมากขึ้นอีกขั้น ไม่นานหลังจากนั้นเทือกเขาซอทูธก็มีช่วงเวลาสำคัญ ถึงฤดูที่ลูกวัวเกิด พี่น้องแฮร์รี่ก็ยุ่งอยู่กับงานอีกครั้ง ระหว่างตรวจตราพวกเขาเจอลูกวัวตัวหนึ่งที่น่าสงสาร แม่วัวตายหลังคลอดลูก จึงต้องเลี้ยงด้วยการให้อาหารแบบประดิษฐ์ คีธเทนมลงในถัง ที่ก้นถังมีจุกนมติดตั้งไว้โดยเฉพาะ สัญชาตญาณในตัวทำให้ลูกวัวอมจุกนมทันที และดูดกินอย่างเต็มที่ เขาต้องใช้เวลาอย่างน้อย 6 สัปดาห์จึงจะกินอาหารเองได้ ดื่มนมหมดถัง คาวบอยยังไม่รู้สึกพอ มองดูคาวบอยตัวน้อยที่ทั้งน่ารักและน่าสงสาร ทั้งสองรู้สึกสงสารแต่ก็เต็มไปด้วยความโกรธ เพราะการตายของแม่วัวเป็นการฆาตกรรม ฆาตกรคือมังกรน้ำที่ชั่วร้าย พวกมันมีชื่อเสียงในเรื่องล่าคาวบอย ทุกปีช่วงนี้พวกมันจะวงเวียนอยู่ในฟาร์ม เพื่อหาโอกาสล่าเหยื่อ เพื่อปกป้องฝูงวัว พี่น้องสองคนออกลาดตระเวนทุกวัน ไม่นานก็พบรอยเท้าของมังกรน้ำบนพื้น ดูเหมือนนักล่ากำลังเล็งเป้าหมายไปที่ฝูงวัวอีกแล้ว พวกเขาเดินผ่านฝูงวัวไปมา สังเกตสีหน้าของกันและกัน วัวพวกนี้ดูสงบผิดปกติ อาจเป็นไปได้ว่ามังกรน้ำได้จากไปแล้ว ทันใดนั้นก็มีเสียงบางอย่างดังมาจากที่ไกลๆ ทั้งสองคนจ้องมองไปอย่างตั้งใจ นั่นมันมังกรน้ำไม่ใช่หรือ กำลังเดินวนอยู่ท่ามกลางฝูงวัว ที่เขาว่าศัตรูพบหน้ากันย่อมโกรธแค้น ตอนนี้ถ้ายิงปืนอาจพลาดไปโดนฝูงวัว ทั้งสองจึงตัดสินใจแยกกันทำงาน ล้อมแคปซูลไว้ตรงกลาง คีธเตรียมปืนไว้แล้ว ถ้าแคปซูลวิ่งมา สิ่งที่รอเขาอยู่คือกระสุนหนึ่งนัด อีกด้านหนึ่งแฮร์รี่พาสุนต้อนแกะบุกเข้าไป แต่จู่ๆก็หยุดลง เห็นแคปซูลวิ่งไปด้านข้าง แฮร์รี่หยิบปืนล่าสัตว์จากอานม้า ยกมือยิง หมาป่าล้มลงทันที ฝีมือยิงนี้ต้องบอกว่าโอ้พระเจ้า เขาเดินไปตรวจสอบเหยื่อ คีธได้ยินเสียงปืนก็รีบมา พร้อมกับนำข่าวมา เห็นหมาป่าอีกตัวหนีขึ้นภูเขาไป ทั้งสองตัดสินใจไล่ล่าต่อไป แต่ฝ่ายตรงข้ามยังไม่รู้ถึงความรุนแรงของปัญหา ม้าสองตัวก้าวขาใหญ่ยาว ระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่ายลดลงอย่างต่อเนื่อง ข้ามเนินเขา หมาป่ามังกรปรากฏขึ้นต่อหน้า เขาเหมือนจะได้กลิ่นอันตราย เริ่มมองซ้ายมองขวา คราวนี้ถึงตาของคีธแล้ว เดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ย่อตัวลงเล็ง เห็นมังกรที่ไม่ขยับเขยื้อน เขาก็จัดการฆ่ามันทันที จากนั้นทั้งสองคนก็เข้าไปเก็บซาก แม้ว่ามังกรสองตัวนี้จะมีผลกระทบต่อฝูงหมาป่าน้อยมาก แต่ตราบใดที่แสดงให้เห็นถึงความโหดเหี้ยมของนักล่า พวกนั้นก็จะไม่กล้าเข้ามาอีก เพราะหมาป่าส่วนใหญ่ฉลาดและเจ้าเล่ห์ ตราบใดที่ปกป้องคาวบอยให้ผ่านฤดูกาลนี้ไปได้ พวกเขาก็จะได้รับค่าจ้างก้อนโต และหนังหมาป่าหลังจากการฟอก สามารถขายได้ในราคา 100 ดอลลาร์ต่อแผ่น ส่วนเนื้อหมาป่า ปล่อยไว้ที่เดิมเพื่อเตือนนักล่า เมื่อเวลาผ่านไป แฮร์รี่และคีธก็สะสมเงินได้เพียงพอ เพื่อให้ฝูงวัวมีสภาพแวดล้อมที่สะดวกสบาย ก่อนอื่นต้องแก้ปัญหาแหล่งน้ำ ลำธารสายนี้ถูกครอบครองโดยครอบครัวบีเวอร์ พวกเขาสร้างเขื่อนบีเวอร์ ขวางการไหลของน้ำในลำธารกำลังสังเกตการณ์จู่ๆก็มีเสียงดังขึ้น คิดหยิบปืนพกออกมาจากอกเสื้อ เล็งไปที่บีเวอร์ใต้น้ำแล้วยิงหนึ่งนัด พลังทำลายล้างมหาศาลส่งอีกฝ่ายไปสู่สุคติทันที เขาดึงบีเวอร์ขึ้นมาจากน้ำ การได้มาซึ่งสิ่งที่ไม่คาดคิดนี้ทำให้เขาดีใจมาก จากนั้นทั้งสองคนถือพลั่วเหล็ก เริ่มเคลียร์สิ่งกีดขวางในลำคลอง ขณะยุ่งอยู่ก็ทักทายบรรพบุรุษของบีเวอร์ เขื่อนหนึ่งปกติจะมีบีเวอร์อยู่ประมาณ10ตัว ตอนนี้ฆ่าไปแล้ว1ตัว ไม่แน่ใจว่ายังมีสมาชิกอื่นอีกไหม เตรียมตั้งกับดักในพื้นที่นี้ ทั้งสองคนเดินลุยน้ำขึ้นไปตามลำธาร เห็นบีเวอร์ตัวหนึ่ง น้ำที่นี่ลึกประมาณ4ฟุต คิดมองที่พลั่วในมือ รู้สึกหมดหนทาง การทำความสะอาดมันใช้เวลานานและเหนื่อย แฮร์รี่เสนอ ทำไมไม่ใช้ระเบิดเลยล่ะ สองพี่น้องมองตากัน และเห็นด้วยกับการตัดสินใจนี้ จากนั้นก็เริ่มศึกษาดูเขื่อน รู้สึกว่าสามารถใส่ระเบิดลงไปที่ฐานของเขื่อนได้ พวกเขาเคลียร์พื้นที่ออก และนำระเบิดสองแท่งออกจากเป้ แค่ดูมันก็รู้ว่ามีพลังทำลายล้างสูง เนื่องจากไม่มีสายชนวนที่ยาวพอ จึงต้องหาวิธีอื่น เพื่อจุดระเบิด วางขวดที่เต็มไปด้วยดินปืนไว้ข้างหน้า แล้วยิงให้โดนเพื่อจุดชนวนระเบิด จากนั้นทั้งสองคนถอยไปยังระยะปลอดภัย คิดหยิบปืนไรเฟิลออกมา แฮร์รี่รีบเอามือปิดหูทันที ในชั่วพริบตาเดียว เสียงปังดังขึ้น น่าเสียดายที่พลาดในครั้งแรก เขาปรับเปลี่ยนใหม่ แล้วเหนี่ยวไกอีกครั้ง ในขณะที่กระสุนโดนเป้าหมาย เสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วทุ่งร้าง เสียงนั้นทำให้สัตว์รอบๆตื่นตัว ลำธารไหลเชี่ยวเหมือนเขื่อนแตก พัดเอาซากปรักหักพังบนเขื่อนออกไปหมด เมื่อระดับน้ำลดลง ทั้งสองพบถ้ำแห่งหนึ่ง ที่เปิดกับดักสัตว์ วางไว้ที่ปากถ้ำ ป้องกันไม่ให้บีเวอร์ที่รอดชีวิตยังคงอยู่ เวลาผ่านไป สองพี่น้องกำลังจัดการกับเรืออเนกประสงค์ลำใหญ่ เมื่อชนพื้นเมืองต้องการสร้างบ้านไม้และย้ายถิ่นฐาน พวกเขาจะรื้อบ้าน แล้วสร้างเป็นเรือ ไปที่ไหนก็สร้างบ้านไม้ที่นั่น สำหรับการสร้างเรือลำนี้ คีธใช้เวลา2 สัปดาห์ ต้องขอบคุณเพื่อนของฉันไวแอดที่ช่วยเหลือ แม้ว่าตอนนี้เรือจะลอยน้ำได้แล้ว แต่มันยังไม่กันน้ำ ต้องรอให้ไม้ดูดน้ำจนพองตัว ถึงจะช่วยกันน้ำได้บ้าง เรือลำนี้มีไม้พายยาว2 อัน ใช้ปรับทิศทางด้วยการแกว่ง เหตุผลที่ต้องทำสิ่งนี้ จริงๆ แล้วเป็นเพราะได้รับมอบหมายจากเจ้าของฟาร์มปศุสัตว์ เขาต้องการสร้างกระท่อมเล็กๆ บนฝั่งเป็นจุดสังเกตการณ์และเสนอค่าตอบแทนสูงถึง 3,000 ดอลลาร์ คีธเป็นผู้เชี่ยวชาญในการพายเรือ แต่แม่น้ำสายนี้ไม่ง่ายขนาดนั้น ก่อนที่น้ำแข็งจะละลาย น้ำในแม่น้ำจะตื้นมาก มีโอกาสสูงที่จะชนกับสิ่งกีดขวาง คีธต้องหลบหลีกหินเหล่านี้ ข้างหน้ามีช่วงน้ำเชี่ยวรออยู่ ที่ต้องใช้ความพยายามในการควบคุม เรือชนกับสิ่งกีดขวางหลายครั้ง น้ำจากแม่น้ำซึมเข้ามาในท้องเรือจำนวนมาก ไวแอดรับหน้าที่กำจัดน้ำออก ถ้าไม่รีบระบายน้ำออก เรือเล็กอาจจมได้ เมื่อเวลาผ่านไป รอยแตกของเรือใหญ่ขึ้น ความเร็วในการซึมน้ำและการระบายน้ำพอดีกันทำให้ทั้งสองคนต้องผลัดกันทำงานไม่หยุด จนกระทั่งผ่านความยากลำบากมาถึงที่หมาย วันนี้เหนื่อยจริงๆ พวกเขาก่อไฟ ปรุงอาหารบางอย่าง เตรียมตัวพักผ่อนอย่างเต็มที่ วันรุ่งขึ้นทั้งสองคนจะรื้อเรือทั้งลำ ใช้ไม้และชิ้นส่วน สร้างบ้านไม้ ทุกส่วนจึงสำคัญและขาดไม่ได้ พวกเขาต้องจัดการอย่างระมัดระวัง หลังจากผ่านไปสักพัก เรือลำใหญ่ก็กลายเป็นชิ้นส่วนต่างๆ ต่อไปเป็นช่วงเวลาของการประกอบ เริ่มด้วยการสร้างโครงพื้นและผนัง มีแผ่นไม้บางแผ่นที่ต้องตัดครึ่ง ใช้เป็นแผ่นไม้สองแผ่น ตอนนี้โครงพื้นฐานถูกสร้างขึ้นแล้ว ต่อไปจะประกอบเข้าด้วยกัน ด้านข้างของเรือเป็นแผ่นไม้ยาว พอดีกับด้านข้างของบ้านไม้ สองคนใช้สกรูยึดแผ่นไม้กับโครง พร้อมกับตัดตำแหน่งของประตูออก หลังจากทำงานหนักมาหลายชั่วโมง กระท่อมไม้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ขั้นตอนต่อไปคือการยึดคานกลาง กระบวนการดูเหมือนง่าย แต่จริงๆ แล้วไม่ง่ายเลย จากนั้นใช้ผ้าใบเคลือบขี้ผึ้งเป็นหลังคาเต็นท์ มีประสิทธิภาพกันลมกันน้ำได้ดี ส่วนประตูก็ใช้มันแทน ไม่นานกระท่อมไม้เล็กๆ ที่ใช้งานได้จริงก็เสร็จสมบูรณ์ ไม่นานหลังจากนั้นพี่น้องสองคนก็เก็บเงินได้พอ วันนี้พวกเขามาที่บ้านของเจ้าของฟาร์ม เตรียมซื้อแม่วัวคุณภาพดี 40 ตัว ส่วนใหญ่เป็นลูกวัว ข้อเสียคือโตขึ้นมักจะตายง่าย แต่ข้อดีคือราคาถูก ถ้าเลี้ยงจนโตได้ ธุรกิจของทั้งคู่ก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทาง วัว 200 ตัวที่นี่ทั้งหมดมีไว้ขาย ทั้งสองเดินไปเดินมาในฝูงวัว สังเกตดูสภาพของลูกวัว คีดดูเหมือนจะชอบลูกวัวสีดำตัวนี้ มันดูมีชีวิตชีวามาก หลังจากการตรวจสอบ พวกเขาก็มีการตัดสินใจในใจ เลือกแม่วัวมาประมาณ 10 กว่าตัว ส่วนที่เหลือเป็นลูกวัวที่ยังต้องกินนมและวัววัยรุ่น การจัดกลุ่มแบบนี้ช่วยให้ฝูงวัวเติบโตได้ดี หลังจากบอกลาเจ้าของฟาร์ม ทั้งสองคนก็พาฝูงวัวออกเดินทางกลับบ้าน ค่ายของพวกเขาอยู่ห่างออกไป 16 กิโลเมตร สำหรับคาวบอยมือใหม่นี่คือการเดินทางที่ยาวไกล มันจะเป็นกระบวนการที่เต็มไปด้วยความท้าทาย แฮร์รี่และคิดไม่เพียงแต่ต้องดูแลลูกวัว แต่ยังต้องระวัง สัตว์ร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด และข้างหน้าคือพุ่มไม้หนาทึบ ทั้งสองยืนแยกกันอย่างระมัดระวัง คอยสังเกตความเคลื่อนไหวรอบตัว เพื่อปกป้องพวกเขาให้ดีที่สุด แฮร์รี่เข้าไปในพุ่มไม้ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีสัตว์ป่าซ่อนอยู่ ด้วยความระมัดระวังของทั้งสองคน ฝูงวัวจึงผ่านพื้นที่อันตรายไปได้อย่างปลอดภัย เส้นทางที่เหลือเป็นทางภูเขากว้าง ใช้เวลาทั้งหมด 5 ชั่วโมง ขบวนใหญ่เดินทางมาถึงฟาร์มปศุสัตว์ แต่ยังไม่จบงาน พวกเขาต้องประทับตราพิเศษบนวัวทุกตัว แถวนี้ยังมีฟาร์มปศุสัตว์อื่นๆ หากหลงทางก็สามารถตามหาได้จากรอยประทับ จนถึงตอนนี้ ทั้งสองคนถึงเชื่อว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจริง ต่อไปต้องพยายามต่อไป พยายามเลี้ยงวัวให้โต ขยายขนาดฟาร์ม แต่โชคดีไม่นาน ไม่นานก็พบว่ามีวัวตัวหนึ่งหายไป หลังจากค้นหาอยู่พักหนึ่ง ก็พบเพียงซากวัวตัวเม่าที่เน่าเปื่อย ความเศร้าปรากฏชัดบนใบหน้าของทั้งสองคน จากวิธีการที่เห็น ไม่ใช่ฝีมือของฝูงหมาป่า และไม่ใช่เสือภูมา เพราะพวกมันจะฝังอาหารที่เหลือไว้ จากการวิเคราะห์ทั้งหมดฆาตกรคือหมีตัวหนึ่ง และในพุ่มไม้ยังมีรอยเท้าหมีสดใหม่อยู่ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าสุนัขล่าจะตามกลิ่นได้หรือไม่ ทันใดนั้นสุนัขล่าตัวหนึ่งก็วิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนจะเจอเป้าหมายแล้ว สุนัขล่าเนื้ออีกสองตัวรีบวิ่งไปช่วยพวกเขา ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี ทำงานเป็นทีมได้ดี ทั้งสองคนตามหลังไปฟังเสียงเห่า เมื่อเสียงของสุนัขล่าเนื้อเข้ากัน หมายความว่าใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว แฮร์รี่ตัดสินใจเสี่ยงวิ่งผ่านพุ่มไม้ ส่วนคีธวนไปทางด้านข้าง สุนัขล่าเนื้อเห่าไม่หยุด สถานการณ์ดูวุ่นวายมาก ในขณะนั้นมีหมีดำตัวหนึ่งเดินออกมาอย่างช้าๆ มันไม่สนใจสุนัขล่าเนื้อเลย ไม่รู้เลยว่านักล่าสองคนกำลังเข้ามาใกล้ คีธถือปืนพกเข้าใกล้เป้าหมายอย่างช้าๆ เพื่อเพิ่มความแม่นยำ เขาไม่ได้เคลื่อนไหว ทันใดนั้นมีเสียงปืนดังขึ้น ที่แท้คีธยิงปืน เขายิงหมีล้มลงในนัดเดียว ชายตาบอดเข้าใกล้เป้าหมาย ยังคงใช้ปืนจ่อหมีดำ มั่นใจว่ามันตายสนิทแล้วจึงถอนหายใจ ฝูงสุนัขล่าเนื้อกรูเข้ามา กัดอย่างดุเดือด ปลดปล่อยความกลัวในใจ หมีตัวนี้ฆ่าวัวตัวเมีย ต้องใช้เนื้อและหนังของมันชดใช้ ทั้งสองคนชำแหละมันอย่างรวดเร็ว ถือหนังและเนื้อบางส่วนกลับบ้าน พร้อมกันนั้นยังส่งสัญญาณไปยังผู้ล่ารอบๆ ผู้ที่ทำร้ายฝูงวัว จะถูกลงโทษไม่ว่าจะแสนไกลแค่ไหน เวลาผ่านไป ฝนปรอยๆตกลงมาที่ภูเขายักย้าย ราวกับกำลังเศร้าโศกให้กับแม่วัวที่เพิ่งตายไป เธอเป็นแม่ที่ดี ไม่สามารถรับการตายของลูกวัวได้จนกลายเป็นบ้า แฮร์รี่และคีธต้องยุติชีวิตของเธออย่างไม่มีทางเลือก หวังว่าแม่ลูกคู่นี้จะได้พบกันในสวรรค์ หลังจากอธิษฐานเสร็จแล้วก็กลับสู่ความเป็นจริง วัวเหล่านี้ถูกซื้อด้วยเงินสดจริงๆ และในช่วงฤดูหนาวธุรกิจก็ยุ่งมาก ไม่มีเวลาออกไปล่าสัตว์เลย ดังนั้นจึงเตรียมเปลี่ยนแม่วัวเป็นเนื้อ หลังจากเอาเครื่องในออก ก็แขวนวัวขึ้น แล้วค่อยๆถลกหนังวัวออก คีธเหวี่ยงขวานฟันที่กระดูกสะโพก พยายามแบ่งมันออกเป็นสองส่วน ใช้มีดเล็กแยกไขมันออกจากด้านหลังหลังจากทุบให้แตก จากนั้นใช้ขวานฟันกระดูกสันหลังต่อ ฟันไปจนถึงตำแหน่งคอถึงจะหยุด แฮร์รี่แขวนหนังวัวไว้ที่รั้วข้างๆ ทั้งสองคนเริ่มเหนื่อยแล้ว จึงเข้าไปในบ้านดื่มกาแฟและพักผ่อน สักพักก็กลับมาที่โรงนาอีกครั้ง แบกเนื้อวัวเศษ1ส่วน4ส่วนไปที่โกดัง วางแผนจะแบ่งครึ่งไว้ให้ครอบครัวกิน ส่วนที่เหลือจะขายให้เพื่อนบ้านที่ต้องการ เนื่องจากไม่มีเลื่อยไฟฟ้าสำหรับตัดเนื้อ ทั้งสองคนจึงต้องใช้มีดเล็กแทน นี่เป็นงานที่ใช้เวลานานและยุ่งยาก แม้จะไม่รวดเร็วเหมือนเครื่องมือไฟฟ้า แต่การทำงานในรายละเอียดจะละเอียดอ่อนกว่า เวลาผ่านไปทีละนาที หลังจากทำงานมา5 ชั่วโมง งานก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เตรียมนำเนื้อบางส่วนมาทำเบอร์เกอร์ แฮร์รี่ใส่เนื้อเข้าเครื่องบด ได้เนื้อที่หั่นเป็นเส้นยาวและบาง แล้วห่อด้วยกระดาษ เนื้อชนิดอื่นก็ถูกเก็บรักษาไว้เช่นกัน หลังจากยุ่งวุ่นวาย ถึงเวลาสนุกกับมื้ออาหารใหญ่แล้ว สเต็กเป็นอาหารหลักที่ขาดไม่ได้ เมื่อเตาถ่านพร้อมแล้ว วางเนื้อวัวลงบนเตาเพื่อย่างโดยตรง นี่คือเคลซีภรรยาของคีธและฟาลอนลูกสาวของเขา ยังเชิญเพื่อนมาร่วมแบ่งปันความสุขนี้ด้วย สเต็กถูกย่างจนสุกอย่างรวดเร็ว พวกเขาจัดโต๊ะอาหารไว้กลางแจ้ง เสียงหัวเราะและความสนุกสนานดังขึ้นไม่หยุด ทุกคนรับประทานอาหารอย่างอร็ดอร่อย เพลิดเพลินกับวัตถุดิบที่ดีต่อสุขภาพและอร่อย นี่คือชีวิตชนบทที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความสุข